เปิดชายหนุ่ม กระติ๊บ ชวัลกร หลังตามจีบออกสื่อ ทุ่มเงิน ไม่เสียดาย เรียกว่าช่วงนี้วงการบันเทิงมีเรื่องราวสุดเครียดทั้งดาราเลิกกันบ้าง ดาราเล่นของ และดารามีโลกสองใบคบซ้อน รวมถึงเรื่องราวดราม่าต่างๆ นานา มากมาย แต่วงการบันเทิงก็มีเรื่องที่สร้างรอยยิ้มเหมือนกัน เพราะตอนนี้นักแสดงสาวกระติ๊บ ชวัลกร ฮอตแบบสุดๆ มีหนุ่มตามขายขนมจีบ แถมยังเปย์หนักส่งของมาให้กระติ๊บถึง สามล้านบาทมาแล้ว โดยกระติ๊บได้โพสต์คอมเมนต์ของหนุ่มมโน ซึ่งหนุ่มคนนี้เขาชื่อว่าพี่เบส ซึ่งพี่เบสได้คอมเมนต์จีบกระติ๊บ แถมยังบอกอีกว่าตัวเองเปย์ให้กระติ๊บไป สามร้อย ล้านบาทมาแล้วว่า ดีครับ พี่เบสนะ รักน้องกระติ๊บนะ ห่วงมากรู้ไหม รู้ตัวไหมว่ามีใครซัพพอร์ตแคร์มากๆอยู่ตรงนี้ พี่รักน้องกระติ๊บมากรู้ไหม รักษาสุขภาพมากๆ ช่วยรักตัวเองแทนพี่ทีนะ น้องกระติ๊บน่ารัก ครบนะครับ ของที่พี่เบสให้ไปครบนะครับ สามร้อย ล้านแล้วมั้ง ดีครับ คิดถึงนะ พี่เบส โดยหลังจากกระติ๊บได้เห็นแฟนคลับมโนที่คอมเมนต์ตามจีบเธอ แถมยังเปย์หนักถึง สามร้อย ล้านบาท เข้ามาตอบกลับแฟนคลับมโนคนดังกล่าวแบบขำๆว่า อืม คือพี่เบสคะ เรียนถามนิดนึงค่ะ สามร้อย ล้าน ไม่ทราบพี่เบสส่งมาทางไหนคะ ทางน้ำ ทางอากาศ หรือว่าทางพลังจิต บาทเดียวยังมาไม่ถึงเลยพี่เบส ขอบคุณที่ส่งข้อความมานะคะ ไม่ว่าพี่จะเป็นใคร เม้นมาแบบทำให้หนูท้องแข็งเลยค่ะ ขอบคุณที่ทำให้ยิ้มได้ค่ะ เล่นเอาแฟนคลับที่เห็นคอมเมนต์ แฟนคลับมโน และคอมเมนต์ของกระติ๊บที่ตอบกลับถึงกับฮากันใหญ่